สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแชร์ประสบการณ์นะครับกับการใช้งานรถMG HS PHEV นะครับก็ ตอนแรกตั้งใจว่าจะ record ตอน 90,000 โลก่อนที่จะเข้าเช็คแสนโลแต่พอดีช่วงนี้ติดภารกิจค่อนข้าง ยุ่งมากเลยก็เลยไม่ได้ทำการ record ไว้เนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมมีการบันทึกไว้ ในช่องเนี่ยก็น่าจะเป็น 70,000 โลนะครับซึ่งก็ห่างหายไปนานเหมือนกันก็ระหว่างนั้นก็ใช้รถปกติไม่ได้มี เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่ได้มีอะไร เป็นพิเศษที่จะต้อง มีการบอกเล่าเนาะก็ หลังจากวันนั้นล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ก็ ตอนนี้เนี่ย เลยแสนโลมาแล้วผมเพิ่งเข้าเช็คระยะแสนโลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็แน่นอนคันนี้เนี่ยได้แพ็กเกจบำรุงรักษา5ปีแสนโลเพราะนั้นเนี่ย การเข้าศูนย์เช็คระยะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายตามโปรแกรมการซ่อมบำรุงของ ทาง MG นะครับแต่ว่าก็มี ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตาม สิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นเรื่องของพวกยางปัดน้ำฝนล้างหัวฉีด สลับยางอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ก็จะมีล้างเบรกอันนี้ก็จะเป็นรายการที่ผม มีการให้ศูนย์เนี่ยดำเนินการบ่อยๆนะครับตามรอบที่เรามีการนำรถเข้าเช็คระยะนะครับก็ ถามว่า สุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ย คันนี้เนี่ยวิ่งมาแสนโลเนี่ยเจอปัญหาอะไรไหมนะครับก็อันดับแรกสิ่งที่อยากจะแชร์แล้วกันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดซึ่งหลายๆคนก็น่าจะ มีข้อกังวลนะว่าใช้ไปแล้วมันจะเสื่อม ขนาดไหนเนาะก็จริงๆลักษณะการใช้งานผมก็จะใช้เป็น EV เป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ชาร์จแบตเกือบทุกวันนะยกเว้นเสาร์อาทิตย์ที่แบบเราอาจจะไม่ได้ไปทำงานก็จะใช้แบตน้อยหน่อยเนาะวิ่งอยู่แค่แบบบริเวณ รอบๆหมู่บ้านในรอบๆที่พักนะครับแล้วก็ออกไปทานข้าวอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ใช้ แบตเตอรี่เยอะเหมือนกับตอนที่เราขับมาทำงานเนาะเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์แหละที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็นอกนั้นเนี่ยระหว่าง weekday 5วันเนี่ยเราก็จะใช้ EV เป็นหลักอยู่แล้วนะครับซึ่ง สภาพปัจจุบันเนาะพอดีรอบเช็คแสนโลเนี่ยผมไม่ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเช็คว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมัน เสื่อมไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าระยะทางที่หน้าจอเคลมเนี่ยจากเดิมเนี่ย67กิโลเมตรเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ที่61นะครับก็หายไปประมาณ6กิโลนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าตัวเลขมันอาจจะดูเยอะนะเนื่องจากว่าแบตมันความจุค่อนข้างน้อยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองมอนิเตอร์ดูนะว่าถ้าแบตเหลือศูนย์แล้วชาร์จ เข้าจริงๆเนี่ย ใน มิเตอร์ที่บ้านเนี่ยมันใช้ไฟไปประมาณเท่าไหร่จากแบตเตอรี่จากสเปคที่เคลมไว้ 16.6 กิโลวัตต์นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งหนึ่งให้นะครับเผื่อมาเป็นข้อมูล แล้วก็ สิ่งที่เจอในรอบที่ผ่านมานะครับก็จริงๆไม่ได้มี อะไรพิเศษเลยก็มีช่วงหน้าฝนที่เจออาการผมใช้คำว่าเป็นอาการแปลกๆนะตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเสียแหละแล้วก็เลย นัดศูนย์บริการเข้าไปดูตอนเช็คแสนโลก็คือมีอาการฝาท้ายเนี่ยเปิดไม่ได้แล้วก็เหมือน เอาพูดง่ายๆคือมันรวนแล้วกันเนาะ มันรวนว่าจังหวะที่เราแบบปลดล็อกรถหรือว่าเปิดประตูรถเองเนี่ยฝาท้ายเนี่ยมันจะมีอาการ unlock แล้วก็ แต่ว่ามันไม่ได้เปิดขึ้นมามันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันพอมา unlock เนี่ยเราขึ้นมาสตาร์ทรถเนี่ยมันก็จะเห็นมันก็จะเตือนที่หน้าจอว่าฝาท้ายจะปิดไม่สนิทนะครับก็ต้องลงไปปิดอีกรอบนึงอะไรเงี้ยซึ่ง อาการ นั้นเป็นอาการที่1อาการที่2ก็คือเราไม่สามารถ กดสวิตช์เพื่อที่จะเปิดฝาท้ายจากด้านหลังได้นะครับแต่ว่ากดบริเวณตรงเกียร์เนี่ยที่เป็นปุ่มตรงคอนโซลกดได้นะครับก็อันเนี้ยก็ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นที่สวิตช์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยนัดศูนย์บริการเข้าไปเช็คก็เบื้องต้นเนี่ยทางศูนย์บริการก็ตรวจเช็คให้ก็พบว่า มันเกิดจากความชื้นที่อยู่บริเวณขั้วสวิตช์นะครับทางศูนย์บริการก็ทำความสะอาดให้ซึ่งตอนเนี้ยก็จริงๆหลังจากวันที่มันเกิดเหตุแล้วผมนัดศูนย์เนี่ยก็ อีกประมาณมันนั้นน่าจะเป็นวันศุกร์เนาะแล้วก็พอดีช่วงเสาร์อาทิตย์ก็อย่างที่บอกเนาะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้รถแล้วก็กลับมา ใช้อีกทีวันจันทร์เนาะเราก็เลยลองดูเพราะก็ปรากฏว่าอาการนั้นมันก็หายไปนะครับแล้วก็นั่นแหละแล้วก็พอถึงวีคถัดไปที่เอารถเข้าไปเช็คระยะก็ศูนย์ก็แจ้งว่ามันก็มีในเรื่องของ ความชื้นอยู่บริเวณปลั๊กของสวิตช์ฝาท้ายนะครับทำให้มันเกิดอาการเหล่านั้นนะครับซึ่งก็ปัจจุบันก็ไม่ได้มีอาการนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ใช้มาหลังจากที่เข้าศูนย์ก็ใช้มาน่าจะประมาณ2อาทิตย์แหละก็ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรอีกครับทุกอย่างนอกนั้นยังปกติดีอยู่ยังไม่ได้มีอะไรชำรุดเสียหายนะครับก็ตามสภาพการใช้งานปกตินะครับ เนาะก็สำหรับ คลิปนี้ก็จะอัปเดตประมาณนี้ละกันนะครับก็สำหรับอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนหรือว่าคนที่ติดตามหรือว่าคนที่สนใจรถไฟฟ้าน่าจะสงสัยก็คือ เรื่องของประกันเนาะก็ ผมเห็น ข่าวในเรื่องของประกันของพวกรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับ ก็น่าจะมีเบี้ยประกันอยู่ เข้าใจว่าน่าจะแพงกว่าคันนี้แหละ ก็ผมก็อยากจะแชร์แล้วกันแล้วคันนี้ ตอนนี้ประกันผมจ่ายไปแล้วปีที่4นะครับ ก็ส่วนใหญ่โดยปกติเนี่ย ปีหลังจากปีแถมเนาะก็คือปีที่2ปีที่3ปีที่4เนี่ย3ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจ่ายค่าประกันชั้น1อยู่ที่ ประมาณ 22,000 บาทนะครับ ซึ่งปีล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 20,000 ไม่ถึงหรอกจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ 19,900 ประมาณนั้นตีว่า 20,000 บาทแล้วกัน นะซึ่งก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นเบี้ยประกันชั้น1ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ผมก็คิดว่ามันไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของทุนประกันเองนะครับคันนี้ได้ทุนประกันก็ยังอยู่ในหลักล้านนะครับทุนประกันที่1ล้านบาทนะครับ ก็ เป็นข้อมูลไว้นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือว่ามองหารถแล้วก็อยากรู้ว่าคนที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรน่ากังวลไหมนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว แล้วก็มี อีกเรื่องหนึ่งที่ ผมยังไม่เจอนะแต่ว่าในกลุ่มก็มีเจอกันเรื่องของตัวค่าบริการ iSmart ซึ่งตามอายุตัวรถเนี่ยมันจะฟรีให้ 5 ปีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะรถคันนี้จริงๆก็ปีที่ 4 จะเข้าปีที่ 5 ในช่วงปลายปีเนาะก็เดี๋ยวลองมาลองดูกันว่าเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยมันจะมีค่าบริการที่จะต้องเสียบริการเพิ่มเติมยังไง ก็เดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีสั้นๆประมาณนี้ครับ อัปเดตยังอยู่ดีแสนโลนะครับ ก็แบตเสื่อมตามสภาพ นอกนั้นก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษที่จะต้องดูแลนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ในส่วนของช่องของผม แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะมาอัปเดตให้นะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ